มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน มันจบแล้วครับลุง ลุงพลเกมแล้ว เมื่อวันที่ สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าหมอปลาเปิดเผย ว่าเตรียมแจ้งความดำเนินคดีกับลุงพล ที่กล่าวหาว่าตนเองเป็นคนนำเครื่องดักฟังไปติดในรถ ถึงแม้ต่อหน้าสื่อนั้นลุงพลจะไม่ได้ระบุว่าเป็นหมอปลาแล้วก็ตาม แต่ว่าลับหลังก็หมายถึงตนอยู่ดี ดังนั้นจึงต้องออกมาปกป้องสิทธิ์ของตนเองค่ะ กรณียูทูบเบอร์ไปถ่ายทำติดตามชีวิตของลุงพลนะคะ โดยจะถ่ายเฉพาะด้านดีๆของลุงพล หากว่าลุงพลทำอะไรที่ไม่ดีก็จะถูกสั่งลบคลิปทันที ยกตัวอย่างคุณน้ำฟ้าภรรยาของตนเองที่เดินทางไปหาลุงพล และไม่เจอจึงได้ร้องไห้ ยูทูบเบอร์หลายคนก็ถูกสั่งให้ลบคลิปทันทีค่ะ ดังนั้นสิ่งที่ยูทูบเบอร์กำลังนำเสนอนั้นทำให้เห็นลุงพลเพียงแค่ด้านเดียว ต่างจากสื่อหลักที่นำเสนอทุกด้าน ซึ่งการที่ลุงพลมีชื่อเสียงและเป็นที่รู้จักมาจนถึงทุกวันนี้ ก็เป็นเพราะว่าสื่อหลักที่ไปติดตามทำข่าว ไม่ใช่เป็นเพราะว่ายูทูบเบอร์อย่างที่บางคนเข้าใจ ทั้งนี้เปรียบลุงพลกับยูทูบเบอร์กับสุภาษิตที่ว่า ไก่เห็นตีนงู งูเห็นนมไก่ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามทูเดย์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ